สวัสดีครับ ลองมาทำแบบไอเทมโจมตีเอง ไอเทมโจมตีนะครับ ใครเคยเล่นแบบแมทแทง ที่ไอเทมโจมตีเอง เขาใช้ตัวนี้นะครับ เท่าไหร่ 0.01 โอเค 0.01 นะครับ อันนี้เอาเป็น 0 อันนี้คือ damage ที่จะเกิดขึ้น เราจะเป็นเท่าไหร่ 80 area คือระยะนะครับ ในพื้นที่ เท่าไหร่ สมมุติ 800 800 ความเร็ว การโจมตีเท่าไหร่ 1,000 ก็ได้ 1,000 นี่คือ รูปแบบ การโจมตีจะให้เป็นอะไร มีเยอะครับ เอาลองเอาเป็นอันนี้ก็ได้ นี่คือ คูลดาว ยิ่งคูลดาวน้อยนะครับ นี่คือ 0.5 ก็คือมี ก็จะยิงเร็ว เอา 0.5 นี่แหละ แล้วก็ไปที่ไอเทมครับ เอาอันไหนสักตัวก็ได้ เอาตัวนี้ก็ได้ ก็มา ถ้าจะทำจริงก็อย่าลืมเปลี่ยนชื่อนะครับ ไม่งั้นหลง แน่ๆนะครับ สมมติไอคอน เอาเป็นตัวนี้ ก็เอามาวาง เอามาวาง ลองดูครับ
Brilliant. I'm coming through. Brilliant. Move it. I'm coming through. Out of my way.
ถ้าใครจะทำแมตช์แบบนี้ก็ต้องทำเยอะหน่อยนะครับ skill ก๊อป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 วางก๊อปวางเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อ แล้วก็รูปแบบการยิงออกไปก็ไปหาโมเดล ต่างๆ อยู่ที่ ค้นอยู่ที่ Google ก็ได้ Warcraft 3 เป็นวรรค โมเดล อันแรกเลยขึ้นมาแรก ก็อันนั้นเลยครับ คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม